สวัสดีครับ ผมโก้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ผู้ใช้นาฬิกา Garmin นะครับ ก็ควรจะลองเล่นมันดูสักครั้ง 2 ครั้งนะครับ คือฟังก์ชัน Garmin Coach นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเคยใช้มาแล้วครั้งหนึ่งกับการฝึกซ้อมในระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ก็คือผมต้องการอยากจะ วิ่งให้ได้ sub 2 นะครับ ผมก็ลองวิ่งตามโปรแกรมนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 16-17 สัปดาห์นะครับ ก็จะ ทำได้ตามเป้าเลยนะครับ ก็คือผมจบฮาล์ฟมาราธอนที่ครั้งนั้นที่เวลา 1 ชั่วโมง 57 นาทีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยวิ่งฮาล์ฟอยู่นะครับ แต่ผมจบที่ 2 ชั่วโมง 20 กว่าเลย ก็คือแบบอยากลดเวลาก็เลยลองเข้าคอร์สนี้ดู เข้าโปรแกรมนี้ดู ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับสำหรับผู้ใช้นาฬิกา Garmin เลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็คือเรามานี่เลย เราก็เข้าไปที่ Garmin Connect นะครับ พอเข้า Garmin Connect นะครับ เราดูแถบด้านล่างนะครับ จะมี Garmin Coach อยู่นะครับ ที่เป็นรูปนกหวีดนะครับ เรากดเข้าไปเลย พอเข้ามานะครับ มันจะมีตัวโปรแกรมการซ้อมหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว 5K 10K หรือว่า Half Marathon นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการจะซ้อมในโปรแกรมไหน ซึ่งครั้งนี้นะครับ ผมอยากจะ challenge ตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คือผมต้องการจะแบบ sub 150 ผมต้องการเร็วขึ้นอีก7นาที ผมก็เลือกเลยที่ Half Marathon พอเรากดเข้ามาครับ Super Sport ขายรองเท้าของอีกแล้วแมว เรากดตั้งค่าแผนเลยนะครับ เราก็ยอมรับไปเลย ทีนี้เขาจะให้เราใส่นะครับว่าในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราวิ่งประมาณกี่กิโลเมตรนะครับ อย่างผมนะครับ ผมจะวิ่ง 5-10 โลในแต่ละวันนะครับ วิ่งประมาณ 5 วันต่อสัปดาห์นะครับ ผมก็จะเลือกที่ประมาณ 25-32 กิโลเมตร ถัดไป แต่เชื่อเลยครับว่าเวลาวิ่งจริงนะครับ มันขึ้นไปช่วงพีคขึ้นถึง 60 กิโลเมตรนะครับ ในตามตารางเนี่ย เดี๋ยวเขาจะปรับขึ้นโดยที่เขาจะปรับจากพื้นฐานร่างกายเราว่าเรามีความพร้อมขนาดไหน ถ้าเกิดเราเหนื่อยมากเขาก็จะลดความเข้มข้นของการซ้อม แต่ถ้าเกิดว่า เราแบบ recovery ไวอะไรเงี้ยเขาก็จะปรับความให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราใส่เพจเฉลี่ยของเรานะครับว่าวิ่งเท่าไหร่ ผมเลือกว่าผมวิ่งสักประมาณเพจ5:30นะกัน5ครึ่งเนาะกำลังดีก็คือเป็นเพจที่แบบไม่ได้ทรมานนะครับ ก็กดถัดไป เสร็จแล้วนะครับเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการแบบไหนแบบความสำเร็จหรือว่าเป็น มีเป้าหมายเวลาความสำเร็จคืออะไรความสำเร็จคือเราไม่เคยวิ่งฮาล์ฟได้เลย เราอยากจบฮาล์ฟสักครั้งในชีวิต แต่ว่าเราไม่ได้ worry ว่าเราจะต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยครับ แต่อย่างผมเนี่ย ผมต้องการมีเป้าหมายเวลาด้วยผมจะเลือกว่าวิ่งมีเป้าหมายเวลา พอเลือกมาเสร็จปุ๊บเขาจะถามว่าเราต้องการวิ่งเท่าไหร่ ผมต้องการวิ่งเนี่ย150เนี่ยคือนะครับเราดูนะครับเขาจะมีบอกเลยว่าเราต้องการจบเวลาเท่าไหร่ ต้องวิ่งด้วย pace เท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมจบแถวๆเนี้ย157 158 วิ่ง pace แถวๆประมาณ533นะครับ ผมต้องการเร็วขึ้น ผมต้องการจบที่150 ผมเลือกไปเลย แล้วผมก็กดถัดไป ทีนี้นะครับเขาจะมีโค้ชมาให้เราเลือกนะครับ3ท่านนะครับ ซึ่งจะให้เราเลือกตาม แต่ละคนนะครับ ก็คืออย่างคนบนนะครับ คุณเจฟนะครับ ก็จะเป็น นักกีฬาโอลิมปิก แล้วก็เป็น ผู้เขียนหนังสือผู้แต่งหนังสือขายดีนะครับ คนต่อมาคนเกรกนะครับ ก็จะเป็น Physiology and Online Running Coach นะครับ ก็จะเป็น นักสรีรวิทยาแล้วก็ โค้ชออนไลน์นะครับ แล้วคนสุดท้ายนะครับเอมี่นะครับเป็น Physical Therapist นะครับ เป็น นักกายภาพบำบัด แล้วก็ Running Expert นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิ่ง ครั้งที่แล้วที่ผม sub 2นะครับ ผมวิ่งกับเอมี่นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีเลย ครั้งนี้ผมจะลองกับเกรกบ้างนะครับ ผมก็เลือกโค้ชคนนี้นะครับ เขาบอกจะฝึกประมาณ 12 ถึง 16 สัปดาห์นะครับ ทีนี้เขาจะถามว่าใน 1 สัปดาห์เราจะวิ่งได้กี่วัน ผมจะเลือกวิ่งที่ 5 วันนะครับ เขาจะมีให้เลือก 4 กับ 5 วัน ผมเลือก 5 วัน เขาจะถามว่าเราวิ่งวันไหนบ้าง เราต้องการจะพักวันไหน อย่างผมจะชอบพักวันศุกร์กับวันอาทิตย์ ผมก็จะเอาวันศุกร์วันอาทิตย์ออก ก็คือผมจะวิ่งแค่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะครับ แล้วก็กดถัดไป เขาจะถามว่า ในการซ้อมระยะ half นะครับ จะมีการ long run ด้วยนะครับ ซึ่ง long run เนี่ยจะ ช่วงแรกๆอาจจะวิ่งแค่ประมาณ 10 ถึง 11 กิโลเมตร แต่ช่วง เริ่มไปก็จะเป็นแบบ 15 16 17 18 กิโลเมตรนะครับ เขาจะถามว่าเราจะ long run วันไหน อย่างผมก็เป็นครูนะครับ เป็นข้าราชการก็วันธรรมดาไม่ว่างวิ่งอยู่ละ ผมจะเลือก long run ใน วันเสาร์ ผมก็เลือกที่วันเสาร์แล้วก็ถัดไปเลย ทีนี้เขาจะให้เรากำหนดนะครับว่าเราต้องการจะวิ่งฮาล์ฟมาราธอนของเราเนี่ยที่วันกำหนดเป้าหมายเนี่ยวันไหนนะครับ โดยที่เขาจะมีวันแนะนำมาให้อย่างของผมเขาบอกว่าจะเป็นวันเสาร์ที่ 6 พฤษภา ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีโปรแกรมแข่งนะครับ อย่างตอนนั้นผมแข่งงานวิ่งพิชิตใจสุโขทัยนะครับ ผมเลือกวันนั้นเลย ก็ได้ผลดีดีเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมไม่มีตารางแข่งอะไรนะครับ ผมก็จะวันแนะนำเขาแนะนำวันนี้ผมก็วันนี้ถัดไป ทีนี้เขาจะสรุปค่ามาให้เรานะครับว่า <coughs> วิ่งสัปดาห์ละ 25-32 กิโลเมตร วิ่ง pace เฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่ 530 ต้องการวิ่งแบบมีเป้าหมายเวลาจบที่ sub 150 นะครับ โดยโค้ชส่วนตัวของผมก็เป็นเก๊กนะครับ แล้วก็วิ่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์วัน long run เป็นวันเสาร์ต้องการจะ ทำลายเป้าหมายในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาผมตกลงผมกดสร้างแผนเลย โปรแกรมก็ทำการสร้างแผนการวิ่งให้นะครับ สร้างเสร็จแล้วกดเข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้านี้กัน หน้านี้จะเป็นวิดีโอที่แนะนำเกี่ยวกับการวิ่งของเรานะครับอย่างคอร์สการวิ่งของผมตัวเนี้ย โปรแกรมนี้เขาบอกว่าให้ผมวิ่งทั้งหมด 14 สัปดาห์ 14 สัปดาห์ก็ประมาณเท่าไหร่ 3 เดือนกับอีก 2 สัปดาห์เฮ้ยโอเค ไม่ทรมานเท่าไหร่นะครับ2 เดือน3 เดือนหน่อยๆเอง ก็น่าจะสนุกดีนะครับเขาจะมีหลอดความมั่นใจอยู่ว่าศักยภาพร่างกายเราตอนนี้ มันจะจบคอร์สนี้ได้สัมฤทธิ์ผลขนาดไหนอย่างตอนนี้ผมช่วงนี้ผมวิ่งน้อยนะครับก็ มันจะขึ้นอยู่แค่โซนสีเขียวนี่เองแต่ก็คือเกินครึ่งนะความมั่นใจเกินครึ่งแต่คือช่วงที่ผม ครั้งที่แล้วอะเต็มหลอดม่วงเลยคือแบบ ไอ้การดูตรงนี้ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตารางการออกกำลังกายและการวิ่ง ในนั่นแถบด้านบนนะครับจะเป็นโปรแกรมในวันถัดไปที่เราต้องเจออาจจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้แถบล่างคือตารางในภาพรวมเราลองกดดูตารางภาพรวมกัน ตรงนี้เขาจะบอกว่าวันไหนเป็นยังไงของผมอาทิตย์นี้ยังไม่มีนะครับอาทิตย์หน้า เขาขึ้นใน5วันจะมีการออกกำลังกายแต่ตรงนี้ครับมันจะยังไม่ได้ขึ้นว่า ออกอะไร เพราะอะไรครับเพราะว่าในสัปดาห์แรกวันแรก ของการฝึกซ้อมเขาจะเทสร่างกายเราโดยให้เราทำการ วิ่ง warm up 2 นาทีเบาๆแล้วก็วิ่งให้สุดแรงไปเลย5กิโลเอ้ย5นาทีไม่ใช่5กิโลขออภัยครับ5นาทีเพื่อเขาจะดูอะไรดูความเร็วของเราดู heart rate ของเราดู cadence ดู stride length ดูต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการวัดค่าว่าร่างกายของเรา performance ตอนนี้มันเท่าไหร่เพื่อที่ว่าโปรแกรมมันจะสร้าง คอร์สที่เหมาะสมกับเราออกมาให้เราวิ่งแล้วเกิดประสิทธิภาพเกิดการพัฒนาได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็น cool down 2นาทีนะครับวันแรกแค่นี้เอง9นาที ประมาณนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยผมจะบอกว่า ตัวโปรแกรมของ Garmin ตัวเนี้ย มันเป็นโปรแกรมวิ่งที่มีความค่อนข้างจะหลากหลายเลยคือจะมีทั้ง Easy มี Tempo มี Long Run มี Interval นะครับ Interval ปกติของผมจะโดนอยู่วันอังคารเป็นส่วนใหญ่ อย่างครั้งที่แล้วนะครับจะเป็น Interval แค่200เมตรเอง200 เมตรแล้วก็บางครั้งส่วนใหญ่เขาจะชอบ Interval แบบจำกัดเวลาว่าให้วิ่งเลย pace ประมาณแบบ430ถึง445ในเวลา2นาทีอะไรเงี้ยนะครับ8รอบแต่ว่า interval เนี่ยเขาจะให้เรา warm ก่อนประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะครับแต่ก็อันนั้นคือโค้ชเอมี่นะครับแต่โค้ชเก๊กเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะจัดโปรแกรมให้ผมยังไงแต่วันไหนเราเหนื่อยมากๆเนี่ย <coughs> ค่าแบบ recovery time เรามันเยอะเขาก็จะลดลงหรือว่าจะให้เราวิ่ง easy แต่ผมจะบอกว่าในคอร์สตัวเนี้ยนะครับ easy เยอะ เยอะขนาดไหนก็ประมาณว่า วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส3วันเนี้ยจะเป็นวิ่ง easy นานๆทีจะมี tempo หลุดไปสักครั้งหนึ่งอาจจะเป็นวันพฤหัส ส่วนใหญ่เป็นพฤหัส tempo แต่ว่าวันจันทร์กับวันพุธเนี่ยส่วนใหญ่เป็น easy ก็จะมีตั้งแต่ 3.5 กิโล 4.7 กิโล 5.5 หรือบางครั้งมากๆเลยเป็น 10 กิโลเลยแต่ว่า pace จะเป็นแบบวิ่งเบาๆนะครับ pace 630 ถึง 650 ประมาณเขาจะกำหนดช่วงมาว่าให้เราวิ่ง pace เท่านี้ถึงเท่านี้จะไม่ได้ว่า fix ว่าเฮ้ยคุณต้องวิ่ง 630 ตลอดเวลามันจะเป็นช่วงกว้างๆให้เราในนาฬิกาก็จะขึ้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในทุกๆวันนะครับถ้าเป็นไปได้ว่าในแต่ละวันโปรแกรมซ้อมของผมจะเป็นยังไงแล้วลองมาดูกันครับว่า ในเดือนพฤษภาผมจะทำได้ไหมกับ sub 150 ระยะ half เจอกันครับ